สวัสดียามเช้าจ้า กับลายเล็บใหม่นะจ๊ะ กะสวยกะอีหยังอยู่ได้ละเนาะ อืม มาดูหน้าคนทำหน่อยไหม อืมบ่อยากเห็นก็ต้องได้เห็นแหละจ้า ต้องโชว์หน้านำเด้ เสนอลายใหม่ทั้งนั้นล่ะจ้า <laughs> อู้โอ้ยหาหม่องมุมงามเลยเนาะ มุมใดเฮาถ่ายแล้วสวยเฮาก็เอามุมนั่นแหละเนาะ บางทีเราก็ต้องหามุมสยองขวัญบ้าง เอามึงใกล้ๆนี่ อืม ลายน่ารักใช่ไหมจ๊ะ อุ้ยดังโด่งโด่งดังพุ่งพุ่ง
แม่น่าเลยจ้ะ
หนูไม่อยากได้แม่แบบไหนนะ
อย่ามาช่วย
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่ามันโหดเกินไป
<laughs> เด็กน้อยว่าก็โหด ก็คือเอาโลดเด้อจ้าเด้อ <laughs> ก็คือการแสดงเนาะ แต่ที่จริงกะอีหลีนั่นแหละจ้ะ
ก็แสดงเหรอ มาพูดแม่เป็นยักษ์เขียว
<laughs> อย่าไปเชื่อเด้เด็กน้อยมันบ่ฮู้เรื่องดอก
ไปอยู่ที่เมืองยมทูตไป
<laughs> โอ้ยได้ไปได้ไปอยู่แล้วแหละจ้ะ
ไปเลยไปเลยตอนนี้ไปตอนนี้เลย
ไม่ได้
ไปได้
เออ มาป่าปามอยู่
อืออือ
อย่าไปเชื่อเด้อเด็กน้อยน่ะมันเว้าเป็นเด็กน้อยสมัยนี้มันเว้าเป็นอย่าไปเชื่อเด้อ
เชื่อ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 